สอบถามข้อมูลทั่วไปของมารดาได้แก่ ชื่อ อายุ อาชีพ รายได้ ระดับการศึกษา โรคประจำตัว การเจ็บป่วยของบุคคลในครอบครัว ประวัติการตั้งครรภ์ในอดีตและปัจจุบัน การแท้งบุตรหรือความเจ็บป่วย ประวัติแรกเกิดใหม่เช่น เพศ น้ำหนักแรกเกิด สอบถามความเชื่อการดูแลบุตรหลังคลอด เช่น การอยู่ไฟ การดื่มสุรา การรับประทานอาหาร การดื่มกินสมุนไพร เป็นต้นค่ะ ประเมินลักษณะทั่วไป ประเมินจากสีหน้าท่าทาง ความสุขสบาย อาการอ่อนเพลีย ภาวะซีด ประเมินจากเยื่อบุตา เล็บ ถ้าชัดมากอาจเป็นข้อบ่งชี้การเสียเลือดจำนวนมากและภาวะช็อก การเคลื่อนไหวของร่างกาย ประเมินจากการลุกจากเตียง การลุกจากเตียงเร็วจะกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และส่งเสริมการทำงานของกระเพาะปัสสาวะค่ะ หลอดเลือดดำอักเสบและอุดตันที่บริเวณขา รู้สึกเจ็บและหนัก ถ้าเหยียดขาและต้นปลายเท้าเข้าหาลำตัวให้น่องตึง กล้ามเนื้อน่องจะกดหลอดเลือดทำให้รู้สึกปวด ถ้ามีอาการแสดงเช่นนี้เรียกว่า Homans sign positive ประเมินการนอนหลับพักผ่อนของมารดาสามารถนอนหลับพักผ่อนได้ไหม ความต้องการอาหารและน้ำ บางรายอาจมีอาการขาดน้ำถ้าในระยะคลอดได้รับน้ำน้อย โดยเฉพาะรายที่มีระยะคลอดที่ยาวนาน ประเมินความสะอาดของร่างกาย เพราะมีน้ำคาวปลาและเหงื่อไหลออกมาทางร่างกาย ทำให้ไม่สะอาดและมารดารู้สึกไม่สบาย 1. อุณหภูมิร่างกายไม่ควรเกิน 38 องศา หากสูงอาจเกิดจากการติดเชื้อหรือเต้านมคัดตึงได้ 2. ชีพจรตามปกติอยู่ที่ 60-100 ครั้งต่อนาที 3. ความดันโลหิตสูงตั้งแต่ 140-190 มิลลิเมตรปรอทขึ้นไป อาจเกิดโรคความดันโลหิตสูงหรือโรคไตได้ 4. การหายใจอยู่ในช่วง 18-20 ครั้งต่อนาที หากมีการหายใจเร็วหรือผิดปกติอาจเกิดจากโรคระบบทางเดินหายใจ ประเมินลักษณะของเต้านม ดูขนาดของเต้านมและขนาดของยกทรงที่สวมปกติ ดูลักษณะของหัวนม ตรวจว่ามีหัวนมสั้น หัวนมบอด หรือหัวนมบุ๋มหรือไม่ ต่อมน้ำเหลือง ให้คลำดูต่อมน้ำเหลืองบริเวณใต้รักแร้ ในรายที่คุณแม่มีการคัดตึงมาก อาจคลำพบก้อนต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ได้ ชนิดและลักษณะของน้ำนม ระยะที่ 1 หัวน้ำนมสร้างขึ้นช่วง 1-3 วันแรกหลังคลอดเท่านั้น ถือเป็นน้ำนมที่ดีที่สุด มีภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดสำหรับลูก ระยะที่ 2 น้ำนมใส น้ำนมจะมีลักษณะขาวขึ้น ทำให้น้ำนมช่วง 5-4 วันหลังคลอดว่าน้ำนมใสหรือน้ำนมช่วงเปลี่ยนผ่าน ระยะที่ 3 น้ำนมขาว ระยะนี้น้ำนมจะเปลี่ยนเป็นสีขาว จึงมีเรียกว่าน้ำนมขาว ยิ่งถ้าได้รับการกระตุ้นและลูกได้ดูดนมแม่อย่างถูกวิธี ก็จะทำให้แม่สร้างน้ำนมได้มากและเพียงพอกับ ตรวจการแยกของกล้ามเนื้อเรกตัส ขณะกล้ามเนื้อหดรัดตัวและคลายตัว ลักษณะการยื่นและความตึงตัวของผนังหน้าท้อง ตรวจดูการหดรัดตัวของมดลูก ตำแหน่ง ระดับยอดมดลูก การลดระดับของยอดมดลูก และอาการปวดมดลูก ถ้ามดลูกนุ่ม ระดับของยอดมดลูกสูงกว่าปกติ อาจเกิดจากกระเพาะปัสสาวะเต็ม หรือเลือดคั่งในมดลูก 1. ตรวจการคั่งค้างของปัสสาวะ ประเมินจำนวนปัสสาวะ ถ้าน้อยกว่า 100 มิลลิลิตรในเวลา 4 ชั่วโมง ให้สงสัยว่ามีปัสสาวะค้างอยู่หลังการถ่ายปัสสาวะ จะทำให้มีโอกาสเสี่ยงต่อการอักเสบติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะได้สูง 2. กระเพาะปัสสาวะเต็ม เราจะสังเกตจากผนังหน้าท้องส่วนล่างเหนือหัวหน่าว จะโป่งและมดลูกลอยสูงขึ้นหรือเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งของหน้าท้อง 3. การขับถ่ายปัสสาวะ อาการเจ็บปวดหรือแสบขณะถ่ายปัสสาวะ แสดงว่ามีการติดเชื้อของทางเดินปัสสาวะ ถ้ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ โดยเฉพาะเมื่อยกของไอหัวเราะ อาจมีการบาดเจ็บของท่อปัสสาวะ ตรวจดูลักษณะของน้ำคาวปลาที่ไหลออกมาว่าเป็นลักษณะอย่างไร มีจำนวนสีอย่างไร มีกลิ่นไหม ลักษณะของน้ำคาวปลา โลเคีย รูบรา มีลักษณะสีแดงสด 1-3 วัน โลเคีย ซีโรซา มีสีแดงจางหรือชมพู 4-10 วัน โลเคีย แอลบา สีขาวหรือสีเหลือง 10-15 วัน ตรวจดูลักษณะของการติดเชื้อ การมีก้อนเลือดคั่ง การติด และการเย็บซ่อมแซมฝีเย็บ ถ้าผูกไหมที่บริเวณผิวหนังแน่นมาก อาจทำให้แผลบวมมาก นอกจากนี้ประเมินด้วยวิธี REEDA Score ค่ะ คือ 1. อาการบวม Redness อาการแดงบริเวณของแผล Edema อาการบวมที่บริเวณขอบแผล Ecchymosis อาการห่อเลือด Discharge สิ่งคัดหลั่งที่ไหลออกจากแผล Approximation ลักษณะการชิดกันของแผล อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก ดูมีเม็ดตุ่มขาวหรือไม่ บริเวณทวารหนักมีริดสีดวงเป็นอย่างไร การตรวจการทำงานของลำไส้ การฟังด้วยสเตโตสโคป โดยฟังเป็นเวลา 1 นาที โดยค่าปกติของการทำงานของลำไส้อยู่ที่ 5-12 ครั้งต่อนาที 1. ประเมินการขับถ่ายปัสสาวะ โดยระยะแรกหลังคลอดการเคลื่อนไหวของลำไส้จะลดลง 2. การขับถ่ายอุจจาระจะเป็นปกติใน 2-3 วัน ถ้าไม่ถ่ายอุจจาระเป็นเพราะว่าท้องผูกเนื่องจากขาดน้ำ หรืออาจเป็นเพราะว่ากลัวเจ็บแผลฝีเย็บ ริดสีดวงทวารหนัก หรือการอักเสบของแผลฝีเย็บ มารดาหลังคลอดปกติ 1-2 วันแรกจะมีพฤติกรรมพึ่งพาผู้อื่น สนใจแต่ความต้องการของตนเอง หลังจากนั้น 10 วัน ความสนใจแต่ตนเองจะลดน้อยลง จะเริ่มพึ่งพาตนเองและสนใจทารกมากขึ้น ระยะต่อไปจะพึ่งพาตนเองเต็มที่ ถ้าปรับตัวไม่ได้จะมีภาวะซึมเศร้า ร้องไห้ หงุดหงิด โดยอธิบายเหตุผลไม่ได้ เรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอด Bonding มารดาหลังคลอดจะแสดงพฤติกรรมสัมพันธภาพโดยการสัมผัส กอด จูบ พูดประสานสายตา อุ้มให้นมบุตร Attachment มารดาจะแสดงพฤติกรรมตรงกันข้ามคือ ไม่สนใจบุตร แสดงถึงความล้มเหลวในการสร้างสัมพันธภาพ ส่วนสัมพันธภาพระหว่างสมาชิกของครอบครัว สังเกตการปรับตัวต่อการมีสมาชิกใหม่ของครอบครัว ความสัมพันธ์ของพี่ต่อทารกเกิดใหม่ การประเมินทารก เราจะประเมินตั้งแต่ศีรษะและใบหน้า ผิวหนัง ทรวงอก หน้าท้อง อวัยวะสืบพันธุ์ ลักษณะแขนขา ทวารหนัก สัญญาณชีพ น้ำหนัก ตลอดจนการตอบสนองของการกระตุ้นรีเฟล็กซ์ เพื่อสามารถให้คำแนะนำของมารดาหลังคลอดได้อย่างเหมาะสม ลักษณะของผิวหนัง มีสีชมพู ไม่มีการเขียวปลายมือปลายเท้า หรือเขียวทั้งตัว มีความตึงตัวดี เรียบ ยืดหยุ่น ศีรษะ ศีรษะทารกสมมาตรกัน หากไม่มีสมมาตรอาจเกิดการโมลดิ้งขณะคลอด ดูว่ามีศีรษะเล็กกว่าปกติ หรือไม่มีสมอง ศีรษะโตกว่าปกติ มีก้อนบวมจากน้ำคั่งใต้เนื้อเยื่อ ใบหน้า การเคลื่อนไหวเท่ากันทั้งสองข้าง หากใบหน้าเคลื่อนไหวไม่เท่ากันทั้งสองข้าง เกิดเนื่องจาก Facial Nerve จากเส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 ได้รับการบาดเจ็บ สามารถหายได้เองภายใน 1-3 สัปดาห์ ตา มีลูกตาเลนตาใส เยื่อขาวสะอาด เปลือกตาไม่บวม ไม่มีเลือดออกที่บริเวณตาขาว จมูก แบน แคบ และเล็ก และมีผนังกั้นสมบูรณ์หรือไม่ หูอยู่ในระดับหางตา หากอยู่ในระดับต่ำกว่าหางตา เรียกว่า Low set ear อาจเป็นโรคดาวน์ซินโดรม ดูว่ามีติ่งเนื้องอกข้างหู มีใบหูใหญ่หรือเล็กหรือผิดปกติหรือไม่ ปาก มุมปากอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่มีปากเบี้ยว ไม่มีปากแหว่งเพดานโหว่ ไม่มีฟันขึ้น บนเพดานปากไม่มีจุดขาวเล็กๆ เท่าหัวเข็มหมุด ขากรรไกรขนาดปกติ คอ ไม่มีคอสั้น หนาบริเวณคอ ไม่มีพังผืดกลางเป็นปี ซึ่งพบในกลุ่มของดาวน์ซินโดรม ต่อมไทรอยด์ไม่โต ไม่มีคอเอียง ทรวงอก รูปร่างกลม สมมาตรกัน อกไม่บุ๋ม ไม่โป่งนูน หรือแบนราบข้างใดข้างหนึ่ง ไม่มีหัวนมมากกว่าปกติ หน้าท้อง หน้าท้องค่อนข้างกลม นุ่ม โป่งนูนเล็กน้อย มีกล้ามเนื้อหน้าท้องปกคลุม ไม่มีท้องแฟบ ไม่มีผนังหน้าท้องปกคลุม สะดือไม่มี bleeding ซึม แขนขา แขนขาเคลื่อนไหวได้ตามปกติ กำลังแขนขาดี ยาวเท่ากันทั้งสองข้าง หากแขนข้างใดข้างหนึ่งไม่เคลื่อนไหว อาจเกิดจากกระดูกไหปลาร้าหัก หลัง ไม่มีกระดูกสันหลังคด ไม่มีกระดูกสันหลังมีโป่งนูน เรียกว่า สไปนา ไบฟิดา ทวารหนัก มีรูทวารหนักปกติ ไม่มีภาวะรูทวารหนักทะลุ อวัยวะเพศ ในเพศชาย รูเปิดท่อปัสสาวะปกติ ไม่มีรูเปิดอยู่ด้านบนองคชาต หรืออยู่ด้านล่างขององคชาต ไม่มีถุงอัณฑะบวม ซึ่งหายได้เองใน 1-3 วัน อัณฑะลงถุงเรียบร้อย มีรอยหยักของอัณฑะชัดเจน ในเพศหญิง แคมใหญ่ปกคลุมแคมเล็ก ไม่มีเยื่อพรหมจารียื่นออกมาจากผนังช่องคลอด ไม่มีคลิตอริสโตกว่าปกติ หรือไม่มีเพศก้ำกึ่ง การตรวจระบบประสาทรีเฟล็กซ์ ปฏิกิริยาสะท้อนทางปาก Oral Reflex 1. ปฏิกิริยาการค้นหา Rooting Reflex หากมีบางสิ่งมาสัมผัสที่ข้างแก้มของทารก ทารกจะค่อยๆ หันหน้าและขยับปากไปหาสิ่งที่มาสัมผัส เช่น เมื่อมารดาป้อนนม หรือใช้หัวนมเขี่ยข้างแก้ม 2. ปฏิกิริยาการดูด Sucking Reflex จะช่วยให้ทารกสามารถดูดนมได้ การที่มีอะไรสักอย่างไปกระตุ้นริมฝีปาก เมื่อทารกงับหัวนมได้ก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนอง ด้วยการใช้ลิ้นกับเพดานดุนเข้าหากันจากลานนมไปหาหัวนม ทำให้มีน้ำนมไหลออกมา 3. ปฏิกิริยาการกลืน Swallowing reflex เมื่อทารกได้ดูดนมแล้ว ต่อไปก็จะกลืน ซึ่งปฏิกิริยานี้ทำให้ทารกกลืนได้เองโดยอัตโนมัติไม่ต้องอาศัยการเรียนรู้ใดๆ ปฏิกิริยาทางตา Eye reflex 1. ปฏิกิริยาการกระพริบตา Blink reflex เมื่อมีอะไรมาโดนตาหรือเข้ามาใกล้ตาก็จะกระพริบตาทันที 2. ปฏิกิริยาของแก้วตา Pupil reflex เมื่อมีแสงมากระทบที่ม่านตาหรือเวลาที่ถูกจ้องมองแสงไฟม่านตาจะค่อยๆ หดลงเหมือนเป็นการป้องกันไม่ให้แสงเข้าในตามากเกินไป 3. ปฏิกิริยาการกลอกตา The doll eye response ทารกสามารถกลอกตาไปมาเพื่อมองหาหรือมองตามสิ่งที่เคลื่อนไหวได้ตั้งแต่ 2-3 วันแรก ปฏิกิริยา Moro reflex เวลาที่อุ้มทารกและประคองต้นคอทารก ถ้ามือเลื่อนลงมาบริเวณหลัง ทารกจะมีปฏิกิริยาตอบสนองทันทีคือ แขนขาจะเหยียดและกางออก หลังจากนั้นจะโผเข้าหาเหมือนจะโอบกอด หรือการที่ทารกได้ยินเสียงดังๆ หรือการวางทารกนอนลงอย่างกะทันหัน ทารกจะตกใจและแสดงอาการสะดุ้งหรือผวาออกมา